เราอาจจะคิดไปเองก็เป็นได้นะ โอ้เดี๋ยวนะ เราวิ่งมาตั้งแต่บ้านยายพรปั๊บแล้วกระโดดมาไอ้ชิบมึงวิ่งเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคไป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 เออมันชักแล้วมันชักแล้วชักปืนแล้วยิงแล้วโอ้โห กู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 โดนไหมกูกูยังกูยังผมไปสายลับโอเคโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมองไม่เห็นมึงห้ามเห็นสิ อ๋อทีบเหรอโอเค อึ๊บโอเค อึ๊บโอเคสวยครับโอ้โหทำไงยิงยิงมันยิงมันตายอะ อลุนเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินล่าเริงแจ่มใสลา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 เอาล่ะครับผมสวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Little Nightmares สอง ฝันร้าย Lex Lex นะครับกับช่องโฟก prpirate นะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับอย่าลืมนะครับก็หากชื่นชอบวิดีโอคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด <laughs> อย่าลืมกด อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะฮะโอ้โหทางนี้มันเป็นทางไหนกันวะเนี่ยอย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะจ๊ะปัจจุบันลงเกม Sekiro กันไปแล้วก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะจ๊ะ มา ลุยกันสิสะพานเหรอไอ้ทุยเดี๋ยวปองจัดเอง ยกป่ะต้องดึงป่ะเนี่ยแบบนี้ป่ะและดึงครับดึงครับ อ้าวทุย ทุยเตรียม ไป แววสุดยอดมากครับทีนี้ตากูแล้วไปยังไงทุยไปหาที่ดึงให้หน่อย ปอง ปองไปไม่ได้เอ้ยโอ้โหให้กูโดดเลยเหรอ มันสูงนะหล่อน ถามจริง ถ้าพลาดคือความผิดมึงนะกูบอกแค่นี้นะทุยนะ เอาไปทุยรับ กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้วมึงพลาดทำไมกูถึงเชื่อใจมึงว่าทุย <laughs> ทำไมกูถึงเชื่อใจคนแปลกหน้าแบบเนี้ยทำไมทำไมผมถึงเลือกแบบนั้นนะทุกคน <laughs> โดดไม่ตรงเหรอ <laughs> จริงป่ะ แล้วมันมันไม่คิดจะขยับให้ผมหน่อยเลยเหรอ <laughs> โอ้โห เอาไป สวย อ่าเราต้องเรียกใช่ไหม เอาทุยไอ้ทุย ทุยไฮ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วเราเตรียมเราเตรียมเอาละแมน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 จับหน่อยโอ้โห น้อง หลายรอบแล้วน้อง คุณพระ จอร์ดโอ้โหให้มันได้แบบนี้สิเจ้ เฮ้ยกูจะหลุดจะรั่ว เอา ไป มาตรงกลางได้ไหมล่ะกลางสะพานนะจะไปจับแคบๆทำไมล่ะ เราก็ต้องให้เรียกอยู่ตลอดคือใจคอไม่คิดจะมาเองเลยว่างั้นผมสุดใจกั้นไปกับมันเลยเนี่ยโอเคมันจับแบบนี้ใช่ปะเราแค่ต้องเล็งให้แม่นอยู่ชิดๆเอาไว้เราวิ่งมาตั้งแต่บ้านยายพรปั๊บแล้วก็โดดมา ถ้ามึงพลาดอีกกูจะเตะมึงแล้วอ่ะขอบคุณครับไปกันเถอะจับมือ yes ข้างบนนั้นคืออะไร เฮ้ยข้างในกรงมีอะไรอ่ะ ในกรงมีอะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อนคนที่สามเปล่าหัวคนหัวคน เฮ้ยไม่ใช่อ่ะอะไรวะ หมวกเหรอหมวกนี่ว่า ทำไง ต้องโยกเหรอ อ๋อกระโดดโอเคแล้วก็โดดอื้อ อะไรตกลงมาปะวะกับดักปะเนี่ยไม่ใช่เนาะ อีกที หนึ่งสอง สวย เฮ้ยหมวกจริง หมวกหรือหัวคนวะ หมวกไอ้สมหวังปะน่ะไม่ใช่นะ เรียบร้อยครับแล้วก็สามารถสามารถใช้ได้ในอ๋อต้องกด pause เมนูใช่ไหม hat อ่า เปลี่ยนเลยนักดับเพลิงในตำนานโอ้โหเก๋ๆเป็นชาวไร่ชาวนาหมวกแบบใส่แบบเท่ๆใส่กันแดดกันฝนกันร้อนลมและทนหนาวโอ้โหสุดยอดมากขออนุญาตจับมือครับ let's go วู้ฮู้ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยไฟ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 ฉายไฟฉายไฟฉายไฟฉาย ไม่รู้ เออเดี๋ยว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 จะเดี๋ยวตอนนี้แหละ อ่ะเฮ้ย เฮ้ย เอาเลยโอ้โหเอาเลยว่ะเอาเลยว่ะไอ้ทุยไอ้ไอ้ชิบมึงวิ่งเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคไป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 เออมันชักแล้วมันชักแล้วชักปืนแล้วยิงแล้วโอ้โห กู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 โดนไหมกูกูยังกูยังไอ้ทุยทุยโอ้จับ มันมามันมาดึงกูขึ้นดึงกูขึ้นโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง โดดเพื่อนเพื่อนโดดโอ้โหแม่งอย่างไวแม่งไวเกินทุยเพื่อนรักกูสละลำสละลำเรือโอเคต่อยกูเลยนะ ทางไหนทางไหนทางไหนต่อฮะทางไหนทุยทางนี้เหรอรูนี้โอเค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  อ่ะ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  อ่ะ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 ไม่เห็น นี่สินะที่เขาเรียกว่าสายลับรัสเซีย มันสุดยอดจริงๆเลยการที่เราจะเป็นสายลับรัสเซียเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะ หมวกเลอะหมดเลย หมวกน้อง <laughs> หมวกเลอะจากสีเหลืองกลายเป็นสีขี้อ้าวต้องดำน้ำด้วยเออ น้ำเน่าๆ เฮ้ยมึงมองตรงนี้เลยเหรอ หรือต้องดำข้ามไปวะดำ เฮ้ยมีฟอง ไม่เห็น สายลับเป็นสายลับครับผมเป็นสายลับโอเคโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมองไม่เห็นมึงห้ามเห็นสิตามระบบแล้วมึงห้ามไม่เห็น ไปยัง สวยไปครับ ไปครับ ไหนไปไหนต่อ ขอนไม้นั่น หรือเปล่าวะมีรูปหัวใจด้วยแปลกๆอ่าทุยไปแล้วแสดงว่าใช่ ต้องผลักนะแล้วไม่โดนใช่ปะ สวัสดีครับเบบี ไม่เห็นไม่เห็นเฮ้ยมัน reload มันเล็ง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  กูยังไม่ไปจ้ะ ไปแล้ว พ้นยังวะพ้นแล้วมั้ง โอ้ โอ้ ไม่น่าเชื่อ ปีนได้ไหมเนี่ย โอ้โหอีกาบินอีก ไปแล้วนะพันมอง พันมอง พันมอง จับมือหน่อยได้ไหม จับไม่ได้ จับหน่อย ขี้งกอ่ะหวงตัวหรอ ไปได้ปะเนี่ย อีกาอีกแล้ว ถ้าเดินย่อล่ะ อีกาจะบินหรือเปล่า อย่าเลย อย่านะ พ้นพ้นพ้นอยู่พ้นอยู่ โธ่แล้วมึงบินมึงบินกูก็สวยโอ้โห อย่าอย่า หลบ เออประตูประตูนั่นแหละนั่นแหละเร็วไปไปทุยตามทุยตาม โอ้ยล้มเอาดันดันอะไรอะทำไงทำไมดีเฮ้ยปืนปืนอยู่ข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องทำไงวะกูปืนเหรอปืนเหรอโอเคโอเคเออเออ ลงมาสิลงมาสิเฮ้ยมันเอ้ยมันเปิดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทุยทุยทุยช่วยหน่อยหัวหัวโผล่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 ทำไงยิงยิงมันยิงมันตายอะ เออ โอ้ โดนไหมวะ มันมองเท่งยังวะเนี่ยโอ้ โอ้โห วิ่งเลย วิ่งเลย ตายไปไป <laughs> ยิงก็อยู่นั่นแหละ อ่าฮะ <laughs> แล้วเราก็ทำได้ทุกคน we get it ไปไปกันต่อดีกว่า อุ้ยอย่างมันใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะจ๊ะ โอ้สุดยอดมาก ตายไป เออ เจ้านายพราน ตายไปซะ นี่ไง ตายไปเลย โอ้อย่างน้อยมันก็เจ็บแหละ โอ้คนนี้ไปไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่า ไม่น่ามีอะไรนะดูเออจะจมปะเนี่ยไม่จมเนาะ ดูทุยนิ่งมาก ไม่เป็นไรเราว่ายน้ำเป็นพร้อมที่จะโบกว่ายโบกว่ายอยู่แล้วกันเชียงฟรีสไตล์จะเป็นกบและก็ผีเสื้อตามด้วย butterfly แม่งท่าเดียวกันกับผีเสื้อนี่ว่าและตอนนี้คือนักกีฬาพอละ เออคือผมจะบอกว่า อ่า ตอนนี้ผมกำลัง stream Sekiro นะทุกคน อ่าภาคก่อนๆ part ก่อนๆก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็ไปดูกันได้ภาคที่หนึ่งเสียงอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่เนาะ ภาคที่สองสามเนี่ยอ่าสามสี่เนี่ยดีขึ้นแหละหายแล้วแหละก็ไม่เชิงหายแต่ก็ก็ดีขึ้นเยอะมากกับถ้าเกิดหนึ่งกับสองหนึ่งเนี่ยไม่ได้ยินเสียงพูดเลยสองเนี่ยได้ยินเสียงพูดไม่ได้ยินเสียงเกมสามเนี่ยกำลังพอดีสี่ก็ด้วยลองไปลองไปดูกันได้นะใครที่กำอ่าชื่นชอบนะครับแนวตระกูลโซนนะทุกคนพวกซามูไรกดไปที่ playlist นะครับเข้าไปที่ Sekiro Shadow Die Twice นะครับไล่มาตั้งแต่ภาคแรกเลยทุกคนตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเลย อ่าแล้วผมก็จะมีการนับตัวเวลาตายให้ด้วยแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดู Spider-Man Marvel Spider-Man สอง นะครับโอ้โหผมบอกเลยนะไม่ดูนี่โคตรพลาดทุกคนไม่ดูอันไหนก็ได้นะทุกคนยกเว้น Marvel Spider-Man ยังเดือดมันจริงกับ Ghost of Tsushima นะทุกคนลองไปดูหาดูกันนะใน playlist ของผมลงเอาไว้หมดแล้วเดี๋ยวก็จะแปะกันเอาไว้นะครับตาข้างบนคลิปนี้ตามลิงก์ที่ปรากฏหนึ่ง สอง สามแชะ แบบนี้เลย โอเค เสียงอะไรวะ เฮ้ยน้ำทะเลเปลี่ยนสี ลมที่เปลี่ยนทิศก็เหมือนกับชีวิตที่เปลี่ยนแปลง ทำไมตึกเบี้ยวแบบนั้นน่ะ เฮ้ยตึกขยับด้วยป่ะ เหมือนขยับนะครับน่ะ เหมือนตึกขยับนะครับน่ะ เราอาจจะคิดไปเองก็เป็นได้นะ อุ้ยผมว่าของจริงคือหลังจากนี้ว่ะ สวยถึงแล้ว โอ้โหภาพอย่างสวย ภาพน่ารักจัดไปกันเถอะทุย จับมือกันไว้เราไปด้วยกันนะ แม้จะไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ตามฝันไป ถ้าเราร่วมใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับเหมือนเป็นต่อไฟฟ้าธรรมดาเนาะ แบบทีวีปกติ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ เฮ้ย หรือว่าปีนอ๋อไม่ได้นะไม่ได้ผมนึกว่าจะขึ้นเสาไฟไงทุกคน เออแต่ก็มันไม่น่าไอ้นี่ขนาดนั้นเนาะ ไปดีกว่า นี่ไงเด็กที่ผมบอกนะเด็กดูเสาวะ เด็กนะ เออเด็กว่ะเฮ้ยอาจจะมีเพื่อนอีกคนใจนาย อุ้ย อะไรอ่ะ เอ้ยเหมือนเข้าไปในท้องกินไปแล้ว เราเข้าไปในบ้านแล้วทุกคน เราเข้ากันมาในบ้านแล้ว โหเอาแล้วไฟฉายกดไม่ได้ด้วย ไหนอะกดโอไม่เห็นเป็น flashlight เลยอะ เอ้า ทำไมเหลือแต่เสื้อล่ะแก ไม่รู้นะ อย่านะเอ้ย อ๋อนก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 ตกใจตกใจ มึงจะล่วงลงมาไหมเนี่ย อ้าย ขนลุกขนพอง ทางนี้ไปได้เหรอ นึกว่าจะมีหมวกอะไรไงทุกคนไม่มีนะ เดี๋ยวต้องปาเสื้อวะ เราก็จะได้เสื้อมาใส่หรือเปล่าไม่เกี่ยว โอเค ไปครับลุยกันต่อนะ ทางตรงนี่ไปได้ไหมโอเค ทางขวานี่ทางไปต่อเนาะเฮ้ย อะไรร่วงลงมาวะน่ะ เห็นป่ะเมื่อกี้ทุกคน โอ้ ผมแบบตื่นตาตื่นใจไปหมด ผมเป็นคนที่ชอบเกม Little Nightmares อยู่แล้วด้วยนะ ซึ่งเห็นว่ามีข่าวว่าจะมีภาคสามนะ แต่ก็เลื่อนมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็เลย อ่ะ มาอัดภาคสองกันดีกว่า เราไม่ได้ลงไว้นานแล้วเนาะ ฮึบโอเค สวยครับ ไอ้ทุยไปไหนแล้ว อุ้ย อ๋อ เสื้อเสื้อ <laughs> แม่งอุ้ยเมื่อกี้ผมก็จะปีนขึ้นไปแล้ว เสื้อเสื้อเสื้อ ตกใจ นี่ไง ไอ้ ที่แขวนเสื้อเนี่ย หมดกัน คุ้นคุณป่ะวะ มันใช่ฉากแรกป่ะไม่ใช่เนาะ หมวกนี้เราเก็บได้ไหม ไม่ได้นะจะใหญ่ไปใส่เข้ามาก็น่าจะเอาหมวกเหมือนใส่เสื้อ โอ้โหคุมไปทั้งหัว ไอ้ทุยไปไหนอะ ทุยเอ้ย เอ้า หาย เฮ้ย หายจริงนั่นอะ ทุย มันไปไหนวะ ทุย เอ้าไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ย ทุย ไปไหนแล้ว เอ้า อุ้ยมันเหงานะเนี่ย ถ้าไปคนเดียวอ่ะ เอ้าหาย หายจริง หายไปเลย โอ้โห หายโจ้น มันหายไปแล้วทุกคน หาไม่เจออ่ะ อ้าว หายไปไหนมา อะ อี หายตั้งนาน ไปเลยทำหน้าที่บูส ดีมาก สวยครับเก่งมาก เฮ้ยตรงนี้มีตะขอเชือกให้เราจับด้วยนะ มาดูกันว่ามันจะเป็นกับดักกันไหมทุกคน มา รอลุ้นไปพร้อมกัน ทางนี้ไปไหนได้ไหมไปไม่ได้นะจ๊ะ เออ ปีนขึ้นไปตรงนี้ได้ปะ หนึ่งสองฮึบ ฮึบ โอเคแล้วเราก็จับตะขอเชือกมับเข้าให้ ไงอ่ะ อ๋อ อ๋อทีบเหรอโอเค อึ๊บโอเค อึ๊บโอเคสวยครับ อ่า อ๋อต้องโหนมาตรงนี้โอเคยอดเยี่ยม เดี๋ยว อีกสักรอบนะ รอบนี้แหละทุกคนหมาตาตาเอื้อ ซ้ายมือไปไหนได้จ๊ะ ขวามือเหมือนไปทางโดดต่อ ใช่ไหม ไปตรงนั้นวิ่งขึ้นไปปั๊บโดดต่อโอเค เฮ้ยโดดสูงนั้นอะ อ๋อนี่สมทุยรออยู่โอเคสมปองผลักลงไปออกมาขึ้นมาโอ้โห tag team teamwork teamwork อ๋อแล้วก็ให้ไปรับตรงนั้นปะอ่าทีนี้เราก็วิ่งไปโดดได้แล้วครับโอ้โหสุดยอดนี่คือการทำงานเป็นทีมเมื่อเรามีเพื่อนนะครับเพื่อนในยามทุกข์เอาล่ะรู้แล้วรู้แล้วขอบคุณมากเลยนะอิตาดากิมาสตรงนี้นะประมาณนี้นะ พร้อมนะทุยนะอย่าพลาดอีกนะคนดูดูอยู่นะเฮือเฮือ สวยมากทุยอย่าปล่อยมือโอเค โปรดอย่าปล่อยมือฉัน อย่าจากไปไหนเลย สวยค่ะแม่มาเลยพวกเราเราทำได้ ฮึบ เยี่ยมมาก เยี่ยมมากสวยโหลด สุดยอดจริงเฮ้ย อ่าเป็นแค่เสื้อตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ตรงนี้ผ่านไปไง อ๋อแทรกตัว เอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ทีวี โอ้โหแสงจ้าใครที่เป็นไมเกรนเปิดแสงด่วนเอ้ยไม่ใช่เปิดแสงด่วนหรี่แสงด่วน โอ้ เฮ้ยเหมือนเหมือนเราผงเราต้องปิดปิดปะ ปิดทีวี อ้า จงปิดซะ ปิดไงวะ เฮ้ย โอ้เดี๋ยวนะ คืออะไร เลื่อนจอเลื่อนข้างในได้ด้วยเอ๊ะ เอ๊ะนี่ไง เออ เพื่ออะไรอ่ะ เออ เฮ้ย มันใน cutscene ภาคไอ้ ภาคภาคแรกป่ะ part ที่หนึ่งอ่ะ ไอตอนที่แล้วทุกคนแน่เป็นประตูแบบนี้เลย อ๋อเราต้องวิ่งไปเปิดนี่เอง นี่นี่เอง แต่ทำไมมันดูไกลจังเนาะ เย้ ก็แค่วิ่งไปเปิด เออ ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะอ้าวแล้วทุยมันช่วยดึงออกมาเหรอ หรือห้ามเปิดวะ ไม่รู้ไม่ทราบ ไปกันเถอะ เอาเป็นว่าทีวีปิดแล้วสบายใจหน่อยอ่าฮะยอดเยี่ยมมาก โอเค ผมทุยเยี่ยมมากครับตามมาตามมาตามมาตามข้าพเจ้ามา อ่าไปทางตรงเหรอ ไปไปไป let's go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  ไม่น่าใช่มันไกลไปนะ ทางนี้แหละผมว่าถังขยะในปีนได้ เฮ้ย มีรูอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวนะเขียนได้เหรอ เออมันมีล้อนี่ว่า สวยครับโอ้โห บอกแล้วเมื่อไอสไตล์มันเล่นเกมเวอร์เวอร์เวอร์อย่าเวอร์โฟกอย่าเวอร์ขี้โม้อีกแล้ว เครื่องเล่นเหรอ นี่มันโรงเรียนของเรานะอยู่คุณครูใจดีทุกคนหรือเปล่า อาจจะใช่นะนี่เป็นโรงเรียนของเราน่าอยู่ เอ้ยเล่นไม้กระดกซะหน่อยไม่ได้เล่นตั้งแต่สมัยเด็กๆเอ้ยตอนนี้ผมก็ยังเล่นอยู่ผมอายุแค่แปดขวบ โคตรเกลียดทำนองทุยสนใจเปล่าน้อง ไปเลยไปเลยไปเลยอาจจะเล่นตรงนี้เหรอขึ้นมาจ้ะ ขึ้นมา ขึ้นดิ เอาไม่โดดล่ะ เอาฝั่งไหน เล่นไหม เล่นด้วยกันเปล่าเอาเหยียบให้เหยียบให้ กิ๊ก เดินสิจ๊ะ โอ้ เอาไอเหรอ I love you หรือเปล่า กิ๊ก ก๊อกพอเถอะ ชิงช้า ว้า ชิงช้า นั่งไม่ได้ ห่วงยางโหนได้อยู่ สบายใจแล้วแค่นั้นแหละผมผมสบายใจแล้วเหมือนได้ปลดปล่อย พลังงานความเครียดอย่างที่โฟกบอกนะครับคนเรานะครับไม่ต้องแข่งขันกับใครเพราะเราเป็นคนนะครับไม่ใช่ไก่พามพาม อ่าอะไรคนดูบอกอะไรของเจ้าล่ะโฟก อะไรของแก ผมขอโทษครับผมผิดไปแล้ว <laughs> เฮ้ย เข้ามาในโรงเรียนแล้ว โอ้โห ในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย แมว สวิตช์ไฟเหรอว่าแต่กดเพื่ออะไรอ่ะ เอ้ยอะไรวะน่ะ นี่หน้าตานักเรียนเหรอ โอ้โห โอ้จะเป็นลม หน้าตานักเรียน นักเรียนน่ากลัวมาก นะ นะ เฮ้ แสงเหรอ แสงผ่านลูกตาเหรอ เฮ้ยแสงแสงจริง ปิดไฟเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นแสงผ่านลูกตาเพื่ออะไรวะ ไปดูฝา ห้องนี้คือห้องอะไรอ่ะ อ่าอย่านะอย่านะ โอเคหลบหลังประตูสวยเป็นเหมือนหอพักนักเรียนนะ ที่หอพักนักเรียนที่ไม่มีนักเรียนอยู่อย่าให้มีอยู่เลยนะนักเรียนหน้าตาแม่งน่ากลัวจัดเลยเมื่อกี้ ตาโบด้วยนะโอ้ ไม่ไหวสุดจะกลั้น หรือไปปารูปอ่ะทุกคน เพราะว่ารูปมีแสงเกี่ยวปะ ทางนี้มันไม่ได้มีทางไปต่อเนี่ยเฮ้ยขวดแก้วนั้นน่าใช้มาก เฮ้ยผมว่าไปเอาขวดแก้วดีกว่าน่าจะใช้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขวดโหลแก้วอะครับ อ่า ยอดเยี่ยมโอเคสุดยอดจ้ะแล้วเราก็เอา ขวดแก้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มาใช้ อ้าว อ้าว <laughs> อ้าว โธ่เอา เอาอะไรดีอ่ะกระป๋องเหรอกระป๋องกระป๋อง เฮ้ยแต่เพื่อนเรามีแล้วนี่ไอ้ทุยมีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้สมทุยปลาสมทุยปลา สมทุยทำได้แน่เดี๋ยวสำรวจกันนะไม่มีแล้วนะห้องอื่น สมทุยมาทางนี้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  เอาเลยทุย จัดการ หลบแล้วหลบทางให้แล้ว อะไรอ่ะ เปิดไฟเหรอหรือไง ไม่ไม่ป่าวะเราหาเองเถอะ นี่ไง ทุยกูไม่เข้าใจนะว่าทำไมมึงไม่ปาแต่ว่าไม่เป็นไรครับ มึงถือไว้ทำไมวะ กระป๋องเองใหญ่กว่าข้าด้วย เอ้า แล้วเสร็จแล้วมึงก็วาง ขอบคุณมากเลยสมทุยหรือว่าให้เราหยิบวะ หยิบใหม่สิช่างมันเถอะทุยมาเถอะเสียเวลามากเลย <laughs> ตีกันเองแล้วล่าสุดไม่ใช่หมายถึงโฟกับตีกับตัวเองแล้วล่าสุด <laughs> โอเคไปครับ โอ้ อย่างฮาพังโดนยิง แค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน ดีไหมเหมือนจะทางนี้จะเป็นทางไปต่อ อ่าจะต้องโดดพร้อมกันนะแต่แต่มึงหยุดก่อนได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวฟุกจะปิดคลิปอะทุยทุยออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่โอเคเท่านี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราอยู่นิ่งๆทุยทุยทุยขอละขอละพอละพอละพอละทุยทุย อ่ะอ่ะกูช่วยโดดอ่ะกูจะโดดให้ขัดกับมึงอ่ะ พอแล้วกูจะปิดคลิป เอาจับมือออกมานี่เฮ้ยหยุดสิเว้ย มึงเดี๋ยว โอเคผมคงหยุดไม่ได้ไว้เจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย